สวัสดีครับเอกวงอาลีครับวันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับวันนี้จะมีการแถลงเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติงานเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางช่วงปีใหม่นี้ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมเปิดศูนย์อำนวยการจราจรและป้องกันและลดอุบัติเหตุ ทางท้องถนนนะครับประจำ เทศกาลปีใหม่ 2566 นะครับซึ่ง ก็ในวันนี้ก็มีท่านรองลอยจะเป็นผอ.ศูนย์นะครับแล้วก็มีท่านผู้ช่วย 3 ท่านนะครับช่วยกันวันนี้ผมก็มา ร่วมเปิดศูนย์ด้วยมาสั่งกำชับการปฏิบัตินะครับซึ่งคาดว่า7วันอันตรายก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ29ถึงวันที่4มกราคม 66 นะครับคาดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย จะมีการออกเดินทางไปต่างจังหวัดตั้งแต่ มากสุดก็ได้จะเป็นพรุ่งนี้กับมะรืนนี้นะครับแล้วก็ ในขากลับก็จะเป็นช่วง 3-4 นะครับซึ่ง ใน ช่วงของ7วันอันตรายเราก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับเรื่องของความให้ตำรวจได้ดูแลอำนวยการจราจรให้พี่น้องเกิดความคล่องตัวแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุทางท้องถนนซึ่งเป็นนโยบายรัฐบาลที่ได้กำหนดเป้าหมายว่าจะต้องลดอุบัติเหตุ ลงในแต่ละเทศกาลนะครับซึ่งเราก็สามารถทำได้หลายเทศกาลมาโดยตลอดนะครับเราก็มีการมอบรางวัล ให้กับจังหวัดและภาคต่างๆที่สามารถ ลดอุบัติเหตุลงได้ซึ่งการลดอุบัติเหตุลงได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวเชื่อว่าถ้าพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือในการ ดูแลเคารพกฎจราจรนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องร่างกายต่างๆแล้วก็เมาไม่ขับอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะทำให้สามารถสถิตินี้ลดลงเรื่อยๆนะครับลดความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็เรื่องของ การบาดเจ็บนะครับ
นอกจากวันนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวของท่านผบ.ตร.แล้ววันนี้ยังมีอีกหนึ่งข่าวสำคัญคดีของนายเชาเกี่ยวกับนอมินีข้ามชาติครับ
วันนี้นะครับก็เป็นการแถลง ความคืบหน้าในการขยายผล กรณีที่เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุม มิสเตอร์เชานะครับชาวต่างชาติ ที่พบว่ามีการ สวมปลอมแปลงบัตรประชาชน นะครับเป็นคนไทยนะครับก็ได้เข้าทำการตรวจค้น บริษัท นะครับของผู้ต้องหาซึ่งได้ออกหมายจับนะครับก็ตรวจค้นพบ หลายอย่างนะครับแล้วก็มีการขยายผล ถึง คนไทยที่ เป็นนอมินี ในเรื่องต่างๆนะครับอีก 4คนนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ได้ ดำเนินการ จับกุมนะครับ แล้วก็ เข้าตรวจค้น บริษัทที่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับการกระทำผิดของ ผู้ต้องหารายนายเชาเนี่ยนะครับ
กรณีการจับกุมมิสเตอร์เชาครับ ตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีเกี่ยวกับเรื่องบัตรประชาชนไทยครับ ก็จากการเข้าจับกุมนะครับ ได้ที่สมาคมพ่อค้าไทยครับจับกุมมิสเตอร์เชา วันที่เข้าตรวจค้นจับกุมครับ เราได้ตรวจยึดพยานหลักฐานนะครับจำนวน 36 รายการครับ ซึ่งจากการตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็สถานที่ทำการจับกุมครับ พบป้ายบริษัทจำนวนหลายบริษัทนะครับ ไม่ใช่แค่เพียง 3 บริษัท ซึ่งจากการตรวจสอบพยานหลักฐานครับพบว่ามิสเตอร์เชาเนี่ย มีลักษณะในการเป็นเจ้าของธุรกิจในการประกอบธุรกิจในการทั้ง 3 บริษัทนี้คือเป็นเจ้าของกิจการนะครับ แต่จากการตรวจสอบชื่อผู้ถือหุ้นนะครับ ปรากฏว่ามีบุคคลไทยทั้งหมดนะครับ ในการถือหุ้นแทนนะครับ ประกอบรวมกับเป็นกรรมการบริษัทด้วยครับ ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังของผู้ถือหุ้นทั้ง 3 รายครับ ปรากฏว่าไม่ได้ประกอบไม่ได้มีอาชีพอะไรไม่ได้มีเงินทุนในการสามารถที่จะประกอบธุรกิจได้นะครับ แต่ปรากฏว่าจากการตรวจสอบข้อมูลทุนจดทะเบียนนะครับ มีมูลค่ารวมประมาณ 10 ล้านบาทครับ จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานเข้าตรวจค้นทั้ง 3 บริษัทครับ จากการตรวจค้นทั้ง 3 บริษัทนะครับ ก็พบพยานหลักฐานพยานบุคคลนะครับ แล้วก็พยานแวดล้อมนะครับ รวมถึงพยานหลักฐานเส้นทางทางการเงินนะครับ ที่เชื่อว่ามิสเตอร์เชานะครับ เป็นเจ้าของกิจการทั้ง 3 บริษัท โดยให้คนไทยทั้ง 3 คนถือหุ้นแทนครับ แล้วก็ทำการจับกุมตัวนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบทรัพย์สินที่มิสเตอร์เชาถือครองนะครับ พบว่ามีมูลค่ามากกว่า 200 ล้านบาท โดยทั้งหมดถือครองโดยคนไทยแทนครับ แล้วก็มีชื่อบริษัทด้วยครับ
และนี่ก็คือแนวทางการปฏิบัติงานของตำรวจที่ทั้งดูแลป้องกันภัยให้กับประชาชน และปราบปรามคนร้ายที่ทำลายประเทศชาติของเรา ตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลครับ เอกวงอารี รายงานครับ